สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ทางช่องมด Channel แล้วก็สั่งเตาน้ำโชคนะคะ เจอกันคลิปนี้ค่ะ มาอยู่ที่วัดปูยูกูแก้วนะคะท่านผู้ชมนะคะพามาตามเลขสูตรเลขคำนวณนะคะแล้วก็เลขนิมิตความฝันของปูแล้วก็เลขธูปนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ มาตามกันต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เขามารับชมแล้วนะคะน้องมดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมก็สิมีเสียงสั่งตอก ปอกปอกแป๊กแป๊กนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็กำลังสร้างหอระฆังอยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดที่อยากจะร่วมสร้างนะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นเลขบัญชีไว้ให้นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะค่ะคนละห้าบาทสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนะคะซอยกันนะคะหอระฆังปูจะได้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ส่งผลบุญกะใส่น้ำกันสัตว์นี่ละค่ะท่านผู้ชมนะคะบ่ได้ฮอดสัตว์หน้าดอกนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอา ผู้ใดที่สนใจครีมสนใจแคลเซียม สนใจผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะคะ ก็สามารถสั่งจองได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตาฝ้าตาฟางตาม อ่าต่อร่มต่อกระจกนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกโรคเกาต์นะคะโรคกระดูกพรุนกระดูก
ห้านอันน่าเอามาบ่
เส้นลืมปู
มา
<laughs> รอบหน้า
เจ้า ฝากเงินไว้ให้บ้านสัมปะหังหมดแหละ
ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าหนูเอามาให้ค่ะเที่ยวทางนี้ดูอยู่ เอานะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวน้องมดพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปูอยู่กูแก้วนำกันเลยค่ะได้อยู่เนาะปูเนาะ
โอ้ยได้ปูเล่นนักดิหนึ่งหกอ่ะ
ค่ะ
ตัวเก่งปูใช่ไหม
ค่ะ กราบนมัสการปู่อยู่กูแก้วนะคะเนาะ
เป็นจั่งใดปู่
อืม
เรามาเว้าพื้นเลขเบิ่งกันน่ะ มันเป็นจั่งใดก่อเดี๋ยวนี้รางวัลที่หนึ่งงวด
<laughs> โอ้ยมันเป็นจังไดก็จะว่าจะว่านั่นเลขทูปเลขหยังก็บ่เข้าเนาะ
มันเป็นจั่งใดรางวัล้ที่หนึ่งงวดนี้คือมาโพดมาโพแรงแท้
โอ สะ วาย
เปลี่ยนแค่หกเป็นเก้าซื่อซื่อแหม
แม่นเลย เอาจังไดเอาอีกดิ
ค่ะงวดนี้เอาใหม่ค่ะปู่คัน
เอาเอาใหม่เนาะ
คันมันบ่ล็อกบ่หวิดของเราดอกปู่
แม่นแล้ว
เลขออกมาเนี่ยสะใจพออยากเซาซื้อพู้นเดะปู่เว้าซื่อซะ
ออกมาได้จั่งใดตัวเก่าล้วนๆเนาะ
อืม
อันนี้งวดใหม่บ่ค่ะ
งวดใหม่เลยนี่นะ ลองตัวเก่าหั่นแหละ
อันนี้งวดนี้บ่ งวดสิบหกพฤศจิกา
งวดนี้แหละ แม่น
ค่ะ เอาเบอร์ของปู่ก็ได้นะคะท่านผู้ชม
งวดพฤศจิกานะ
อืม เอาเบิ่งของปู่นี่แหล้ว
เนาะอันนั้น เลขทูปเก่าตัวกันมันดอกมัน
ครับ
มีมาอยู่หั่นล่ะชุดนี้ก็ได้มันบ่ล็อกก็ออกกันแล้วออก
ค่ะ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เลยเลขล่างก็ได้มันเฮา
ครับ
ค่ะ
แย่อยู่ <laughs>
เบิ่งพิจารณาเด้อโยมเอ้ยเป็นแนวทางเลขทูปบ่ทันจุดดอกสุดนี้
ครับ
ค่ะ
วันพระก่อนค่อยจุด
เบิ่งพุ่นใกล้ๆพุ่นล่ะ
ค่ะ
จุดวันพระก็ได้ตั่ว
แม่น ใกล้ๆเบิ่งจะเป็นจังได๋
ใกล้ๆค่อยจุดเนาะค่ะปู่
อย่ามันออกตัวเก่านี่นะเนี่ยนี่เรียกมัน
ย้านออกตัวเก่า
เรียกมันดึงมาเห็นออก
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมทีนี้
อืม
หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้าอืม
หกหนึ่งสาม
บ่วิดตัวนี้แท้ละงวดนี้เบิ่งทรงบ่วิด
เอา หกหนึ่งสามบ่
อืม
หวยมาแต่ไส
เอาเป็นหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เก้าเด้ออืมเพราะว่างวดที่แล้วมันออกเก้าหนึ่งสามมันเอาเก้ามาไว้หน้าเลยเด้
แม่น
อืมมันเอาเก้าไปไว้ท้ายบัดทีนี้
เออ
ถ้าเบิ่งผมสิบอกถูกฮอดหกตัวตรงๆรางวัลที่หนึ่งบัดนี้คันออกจั่งซี้นะเดาทางบ่ยากเลยอีหลีคันมันออกจั่งซี้ไปเรื่อยๆนะอันนี้บ่ได้เว้าพื้นหยังเว้าพื้นกองสลากอย่างเดียวเลยนี่
ปล่อยแต่มือบ่ได้เดือนสกาวมาถ่ายมื้อนี้
ค่ะ อันนี้ปู่คำนวณต่องวดเลยเนาะค่ะ
คำนวณต้องงวดเลยแหละ
ค่ะ
เดือนสกาวมาก็เว้าเอาสิสุดนั้นก็ได้เนาะมันว่าเนาะ
เมื่อก็เดือนสกาวก็ได้มาบอก
อืม
บอกซื้อหกศูนย์ว่าซั่น
นี่
อืมซื้อเอาเด้อห้าศูนย์หกศูนย์ว่าซั่นหมดจะไปจัดเอาแต่ลอตเตอรี่ตั่วปู่
โอ้คือ
ลอตเตอรี่จักว่าจะไปขึ้นเงินทางใดบัดทีนี้
แต่ว่าอั่นสร้างสร้างที่เพิ่นเฮ็ดเรือนให้เพิ่นให้ถูกทั้งบนทั้งล่าง
เออแม่นอยู่
ครับสร้างคมให้เจ็ดศูนย์
เออ เห็นเพิ่นอยู่
กับหกศูนย์
เออ
ครับคนตามกันว่าซั่นเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปตามนะครับแต่ว่าคลิปนี้เรามาเอาตัวเลขของปู่อยู่ภูแก้วไปก่อนนะครับ
แม่น เอาไปก่อนยันมันคือยันเพิ่นว่าเพิ่นเลียนแบบเลียนเบิบเพิ่น
ครับ ครับผม
ค่ะ
แต่นี่ก็ยังมาเลยเด้นี่คือเลยเด้นี่
ค่ะ หนูยังบ่ทันได้เห็นสำนักใดเดะค่ะ
ของปู่ลือปู่อัน
ครับนี่เป็นสำนักแรกนะครับของงวดนี้ที่เรามาตามตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชม
นั่นที่เขา เขาไปกุมภาวา
ค่ะ
บ่ทันได้ออกงานเออแล้วก็คลิปของปู่วงในนะครับเดี๋ยวสิฟ้าวลงให้
ลงแล้วนะคะ
นะครับ
ทางช่องมด Channel นะคะ
ครับผมเดี๋ยวช่องมดมาต้องรอก่อนเด้อครับผมประมาณช่วงแลงเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งนะครับตัวเลขได้มาแล้วเนาะครับเนาะ
วงในมันก็อยากถือนะเนาะแล้วเขาดึงออกมาจากในเนาะมันก็จังๆแหละเบิ่งเฮ็ดเด้เนี่ย
โอ้ยจังๆเนาะครับผม
บ่ ชื่อเพิ่นซื่อซื่อค่ะเลข
อืมชื่อเพิ่น
บ่
เลขมัน
เลขเพิ่นก็ได้มาแต่
เลขความฝันนี่ล่ะค่ะ
นี่คือกัน
เลขความฝัน
เดี๋ยวตามให้นะครับต่องวด
แต่ แม่นค่ะ แต่ว่าวงในก็ลางเที่ยก็หลุดก็มีเดะปู่
หลุดมีแหละ
คือจั่งงวดที่แล้วนี่
คือจังหวะเมื่อกี้นี่คือสิบ่หลุดปูว่าวงในเด้อีหลีเด้
เอาสิ
หลุด
สิเว้าสู่ฟังว่าท่านผู้ชมนี่อั่นต่องวดนี่บ่ต้องไปฟ้าวซื้อนะครับให้พิจารณาเบิ่งก่อนเพราะว่า
เพราะอะไร อืม พิจารณาเบิ่งนั่นแหละ
ห่าลางเที่ยนี่เจ้ามือเขาก็เอาเล่ห์กลหม้องนี้มา
อืม
ให้เราก็ได้เขาต้องการจะขายเลขตัวนี้
แม่น
นะครับเขาก็เลยทำทำท่าว่าเออเป็นเลขลับเป็นมาแต่กองสลากจั่งซั้นจั่งซี้ให้เราซื้อให้เราซื้อจั่งซี้นะครับผมอืมแต่ที่จริงมันบ่แม่นมันเป็นเล่ห์กลของเขาก็ได้นะครับ
เลขปูสุด นี่หกหนึ่งนี่มั่นใจสุดนี่เด้
หกหนึ่งแม่นบ่
พิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ
อืม
ค่ะปู่หนูสิไปติดนำปู่ไว้อยู่หก
ผม
อืมหกหนึ่งนี่มั่นใจครับสุดนี้เพราะเลขมันสูตรเก่ามันออกตัวเก่าหันน่ะนะ
หนึ่ง
ครับ
มาดึงออกอันนั้นซื่อๆ
ค่ะ
กับอันนี้ก็คือกันนี่ สูตรเก่าเดี๋ยวนี้พวกนี้มันเป็นตัวรางอยู่เมื่อกี้นี่ฮะ
ครับ
ค่ะ
มันแบบดึงออกมึงสูตรมันหกกับโอนศูนย์กับเจ็ดมันโอ้มันไกลแปดริ้วยังดึงไปใส่กันได้
ค่ะ
เอ๊ะเด้
ผมสุยรางวัลที่หนึ่งเลยปู่
สุยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยปู่
โอ้ยสุยมันเป็นยังบ่ถือเอง
มันสุยไหม มันสุยตัวข้างหน้าไหม
บัดเขา บัดเขาคือว่าอับอับ
แปดหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกเนาะ อืมสุยสุยตัวข้างหน้าเขาเจ้าบ่ให้รางวัลข้างเคียงเด้อปู่เพราะว่าต้องสุยตัวท้ายบ่ <laughs> โอ้ยรางวัลสุยบัดนี้แหม สุยสองใบพุ่นเด้ปู่ชุดสองใบเด้อครับ
ยอมลอตเตอรี่เนาะซื้อไม่ทัน
พี่
บ่ใกล้
ปึกซ้ำผีงวดนี้บอกกันว่าอย่าซื้อละเด้อว่าซั่น
แม่นแน่ แม่นแล้วปู่ก็บ่อยากซื้อ
พี่คุณผู้ชมปึกซ้ำผีนะลอตเตอรี่ปึกบักใหญ่หนึ่ง
ตรวจเบิ่งน่ะบ่ถูกจักใบ
มีแต่รางวัลสุย
มีแต่สุย
เศร้าสามสิบใบก็บ่ถือจักใบมันเฮ็ดได้ตัวหน้าตัวหลังบ่ออกแต่สองสองอันน่ะ
บ่เป็นหยังหรอกงวดนี้มันบ่ถูกญ้อนว่ามันไปถูกงวดก่อนหลายถูกลอตเตอรี่ว่าซั่นน่ะเป็นยี่สิบสามสิบใบงวดก่อน
อืม
งวดนี้หนูก็ถูกเด้ปู่ถูกหกใบงวด
เออ ฮะ
ถูกลอตเตอรี่หกใบ
นี้
ห้าเจ็ดศูนย์ห้า
ถูกใน ครับ
แม่นค่ะหนูถูกเจ็ดศูนย์
ถูกในกองสลาก
ถูกในกองสลากพลัด
เออ
ก็ยังว่าซื้อทางอื่นบ่ถูกดอกสิซื้อแต่ในกองสลากพลัดนี่ล่ะหนูจั่งสิถูก
เอ้า ท่าแต่เพิ่นโทรมาหาล่ะยามเลขออก
บ่บ่โดนจักเที่ยญ้อนว่าบ่ถูก
เอานะครับท่านผู้ชมนี่ก็ตัว้เลขแนวทาง้
เป็นแนวทางแล วโยมเอ ยซอยแน่ถือบ่ถือก็ได้
นะครับผม อืม
ค่ะก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นอันนั้นก็ได้เออซอยหอลขอกลังข้างปูแน่เถื่อถือเถื่อบ่ละมันเฮ็ดจังได๋มันก็ผิดหลายอาจารย์อยู่ดอกว่าเพราะว่าเจ็ดศูนย์น่ะมันสิถือหลายอาจารย์อยู่เพราะเลขอันนี้มันสิบ่ถอดดอกแซะ
ครับ ค่ะ ค่ะ
ให้มันอยู่นี่ล่ะปู่มันบ่เป็นหยังดอกหมาซุมนี้
มันเป็นหยังดอก
มันบ่กัดคน
มันแต่ว่าศูนย์หกนี่โอ้ยตั้งว่าลกเอาแท้
นั่งลง
แต่ว่าก็หนูก็ได้เจ็ดศูนย์ได้ทุนคืนค่ะปู่ได้เจ็ดศูนย์ทุนคืนจั่งซั้นก็เรียบร้อยคือกัน
แม่น
พี่เดือนสกาวบอกอั่นงวดห้าศูนย์หกศูนย์เด้อไปซื้อแต่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มันขึ้นเงินบ่ได้บัดนี้
ได้สกาวถือหลายบ่ซื้อนี่
ว่าหลายแสนอยู่
ก็สิบ่หลายแสนอยู่บ่ค่ะปู่ แต่ว่าหนูนี่บ่ตั๋วดอกค่ะถูกบ่ถึงทุน
อืม
แม่น
เพราะว่าหนูเล่นลอต
ถูกทอทุนทอทุน
เพราะว่าหนูเล่นลอตเตอรี่หลาย หนูก็เลยคันเอาลอตเตอรี่มารวมใส่นี่ก็บ่ฮอดทุนเจ้าของแม่นบ่คะ
แม่น
แต่ว่าหั้นบ่นับ จ่ายเงินสดแล้วแล้วไป
เฮียหลายแล้วญาติโยมอยู่นี่ก็ได้เนาะเนาะอาศัยเลขธูปเนาะ
ค่ะ
ครับ
คือว่าเลขธูปมันเฮาก็มั่นใจเพราะว่าเลขเฮาบ่ได้คำนวณ
ค่ะ
มันสถิติมันเคยถือมันออกแล้ว
ครับเอาผู้ใดมีโชคมีลาภก็อยากจะช่วยเฮ็ดช่วยสร้างนะครับหอระฆังใหม่นะครับผมก็ตามเลขบัญชี นี่เลยนะครับ
อืม
ที่ปูเขียนไว้ให้ศูนย์สองศูนย์นะครับ
มีจ้ะ
สาธุช่วยมาได้ดอก
ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดสี่สามสามนะครับ ธนาคารธกสนะครับ พระบัวลากตะปุญโญชื่อบัญชีนะครับเนาะ
หวยบ่เข้าแล้วบ่ช่วยเลย <laughs> โอ้ยขี้ตะไคร่จับแท้
ครับผมผู้ละห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าเป็นบุญเนาะครับเนาะอ๋อ
เอ อสาธุเป็นบุญปานนั้นล่ะเนาะ
ซื้อเลขเขาก็ซื้อหลายกว่านี้อยู่ดอกนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะมาคนละห้าบาทสิบบาทนะคะท่านผู้ชมซอยกันคนละไม้คนละมือนะคะเนาะค่ะอันนี้ส่งผลบุญกะบ่ได้ไปไสก็ให้ท่านผู้ชมเองนะคะที่ร่วมสร้างนะคะท่านผู้ชม
อืม แม่น นี่ก็บ่เข้าบ่เข้า
ครับ
นะคะ
หลายอันนั้นนะ
ผม
ทำบุญเห็นชาตินี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมบ่ได้เห็นชาติหน้านะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะลางคนสิบอกว่าเฮ็ดบุญเห็นชาติหน้าบ่ค่ะเห็นชาตินี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ชาตินี้แหละสมัยเดี๋ยวนี้หั่นเฮ็ดจังใดก็ได้อันนั้นแหละ
แม่นค่ะ
ไปแนวทางบ่ถือก็ได้เข้าคุกเข้าตารางไปว่าชาตินี้อันนั้นล่ะเป็นนรกหน้าอวิจีก็ได้
ครับผมเอา
ค่ะ
คือขึ้นสวรรค์ก็มี
พิจารณาเบิ่งครับตัวเลขก็ตามนี้เลยนะครับ วิ่งแปดกับหกนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟันที่หกนะครับ
อันที่หก
บนล่างนะครับสามตัวตรงเม็ดเดียวครับผมแปดหกหนึ่งนะครับเนาะครับก็จับคู่ตัดเลนออกมาก็จะมีหกหนึ่งหกสองแปดหนึ่งแปดหกนะครับเนาะสี่คู่ครับผมเน้นให้ที่หกหนึ่งครับครับตัวกันกับเก้าสี่กับสี่เจ็ดครับผมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินพร้อมทีมงานนะครับ
รับพรกัน
ขอตัวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เอา รับพร
รับพรเด้อญาติโยมเอ้ยมาเฮ็ดสายบุญให้ก็รับพรไป อภิวาทนาสีลิสานิจังอุตาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏทานติอายุอโนสุขังพระลังสาธุ นัวเบิ่งตัวเด้อเปลี่ยนอากาศละ ปูก็เป็นเสียงแหบเสียงแห้งนะ
คือกันนะครับ ดีกัน
เอานะคะท่านผู้ชมคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่
อืม
ดีกัน
ะ
อ่ะตัวนั้นมันออก